โอเค ตอนนี้กำลังจะ ไปที่พักเอาของไปไว้ก่อน ที่พักเปิดบ่าย 3ยังไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลยครับหลงแล้ว
รีบค้าง
หลงแล้วตอนนี้ยังไม่ออกจากสนามบินหลงแล้ว
<laughs> และอีกทีมนะครับ โอ้โห เริ่มหนาวแล้ว แสงมันจ้าเหลือเกิน
รอสองหนุ่ม โอ้โหลมตีหน้าแบบเบือบเบือบอะ
<laughs> กี่องศาครับเนี่ยทุกคน
สามเนี่ย
คูณสาม
ครับ
ไม่กำลังจะขนของขึ้นรถกัน
กำลังจะว่าพี่ทำไมอยู่ฝั่งนี้เอาลืม
เอออ๋อมันขับสาย
มันจะงง
เฮ้ยก็เลยเอ้า
ตอนผมไปไทยผมขับไม่ได้
ไม่ต้องขับข้าง
โอเคขนเลย
พยายามจริงๆมันผมว่ารถมันผิดคันแต่น้องบอกว่าคันมันใหญ่
นี่วันนี้พี่เอสมารับนะครับ
ครับผม
พาเรา
ตัวด้วย
วันนี้อยู่กับพี่แกทั้งวัน
วันนี้ใช่
<laughs> พาดีเจมารับวันนี้
ดีเจแรปเตอร์
AKA อะไรนะครับ
ดีเจแรปเตอร์ครับผม
เย้ AKA ขวัญข้าวล่ะ AKA
เอเอเอ
เอเอเอ
เดี๋ยวทุกคนนะครับตำรวจจับ
เอ
ใช่
อ๋อซิสเบล
เอเคเอพี่ก็มี
ที่นี่มันโหดหน่อยพี่มันจับ
อะไรครับ
เฟียงเมียง
แล้วมันจับรายคนด้วยคนละ 1,500อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ้าว
2,000แล้วมันให้คนจ่ายด้วยนะไม่สมมติแบบพี่โดนจับอย่างเงี้ยมันให้แต่ละคนจ่าย
อืม
ก็คือเหมือนว่าจะส่งบิลให้พี่ส่งบิลให้คนนี้คนนี้อย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคิดกับพี่เดียอีกที
เหมือนตอนนี้พี่ยาขับเลยไม่ชิน
เดี๋ยว ผมดูเลย
ชิงร้อนๆเลยเหมือนตอนไปเล่าเลย
ถ้าหนาวบอกผมนะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้
ได้ครับ
ผมดูที่
เริ่มฮอนแล้ววันนี้ตามเปิดมา
พอดีครับตอนนี้
ว่าฮอนแล้ว
ไทยอีสานพี่น้องไทยอีสานใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
ไอ้ยังเดี๋ยวขอหน่อยคือขอเลยไม่ได้โดดแล้ว
<laughs> ขอ
ขอเลยขอหน่อยขอหน่อย
แบ่งปันครับถ้าว่าสาวเป้ก็อยากจะให้อยู่
ครับ
<laughs> ถ้าสาวไม่เป้ก็เขิน
ก็คือ
แต่สีน้ำตาลแต่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
สีเหลือง
ใบไม้แห้งจะเป็นสีเสียด
เดี๋ยวไปหาเราเอาได้เลยครับเดี๋ยวเจอ ไป
ปกติบ้านอ๋อ
เมเปิลใช่ไหมเมเปิล
เมเปิล
ที่สัญลักษณ์แคนาดา
อืม
สวยครับ
เมเปิลจะสวยมาก
ปลูกอยู่บ้าน
ส่วนมากเขาจะเอาใบแล้วมาถ่ายรูป
เอาไปปลูกอยู่นะ
ปลูกอยู่นะ
เมเปิลไม้เมเปิลทำกีตาร์
เด็กๆเขาเข้าใจเมเปิลนี่ต้นแอปเปิลใช่ไหมเข้าใจผิดมาตลอด
<laughs> เมเปิล โอเคโอเคโอเค ไปกินข้าวกันครับคุณเต้ยอากาศดีไหมครับ
อ๋ออากาศ
ฝรั่งก็ถึง
หนาวครับ
ครับ
ชอบแดดนะพี่มันจะยืนตรงแดดตลอดเลย
อืม ใช่
ถ้า
อากาศดี
ยืนตรงแดดจะไม่เย็นเลยนะถ้าสังเกต
ไม่เย็นดีเลยครับเมื่อกี้
ว้าว ดีนะ
แว่นจนดำ
ดีกว่าตู้เย็นนิดนึง
<laughs> ดี
ดีกว่าตู้เย็นนิดนึงนะ ตอนกลางคืนจะเย็นจะเย็นเลยจะเปลี่ยนสามารถองศานี่เปลี่ยนเกือบ15
อืม
องศาเลยพี่ลมแบบ
ครับ
จากกลางวันไปกลางคืนมันเปลี่ยนเยอะมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
พี่นกตัวหาย
สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะ พี่น้องเรามา
ยังกำลังมา
กำลังมา แล้วมาถูกกันได้ยังไง
search มาเลยกินเลย
ไปเสิร์ช
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
เอฟไงใครล่ะ
พอดีเดี๋ยวพระจะมานิมนต์ก็เลยว่าเออมาจะมาฉันที่นี่ใช่ค่ะ
อืม
นี่
เอาออกนะ
ใช่ ค่ะใช่พอดีท่านจะไปฟินแลนด์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีค่ะไปแล้วแต่น้องนกบอกน้องนกบอกเมื่อวานนะ
เออ
เลยเชิญเลยค่ะด้วยความยินดีบอกเดี๋ยวกลับมาทานข้าวอะไรกันที่นี่
ครับ ครับ ตอนแรกแกก็บอกว่าเหมือนพาไปกินข้าวผมนึกว่าแกจะพาไปร้านแก
ว่าร้านแกไกลไงใช่
เออใช่
เห็นไหมเขายืนกันตรงนี้ไหม
ได้นะ อ่ะ
ตรงนี้ไหมคะนี่ลงเรียกหลายๆคนไม่ตื่นเต้น
ได้ครับครับ ครับเข้าเลยครับ
พี่แกน นี่
ครับผมพร้อมไหมหนึ่งสองสาม
เซฟด้วยนะคะใช
เดี๋ยวเสียไปก่อนนะเอาข่ออีกรูปต้นเอาต้องกดตรงนี้ ขออีกรูปครับ หนึ่งสองสาม
หล่อมาก
ครับรูปสุดท้ายหนึ่งสอง สุด
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะมีคาปูชิโน่เออมีอันนั้นด้วยนะมีกาแฟแบบเข้มๆมาอะไรนะบ้านเราเอสเปรสโซ่ด้วยนะ
เอสเปรสโซ่เหรอครับ
เข้มๆเหรอ
แก้ว
เดี๋ยวไม่หลับกันนะ
โอเคเดี๋ยวตามออกไป
อันนี้มาการบินไทยไหม
ครับ
การบินไทยหมดเลยใช่ไหม
การบินไทยเลยครับออกจาก
กาแฟ
ผมก็ตามเข้าไปถึงเยอรมัน
ไม่
แต่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเลย
อ๋อนมข้น
ใช่ค่ะภาพ
แล้วกลับ
เหรอ
มาแล้วภาพมาแล้ว
น่ารักจัง
มา
งั้นเราเดี๋ยวเรา
อาจารย์
เดินครับ
ไปเดิน
ที่นี่
ตอนนี้เราก็อยู่สวีเดนแล้วนะครับ ก็หลังจากที่มาจากสนามบิน ก็มาแวะทานข้าว เดี๋ยวรอทานข้าวอีกสักหน่อย ตอนนี้ก็11 โมง เดี๋ยวรอ ร้านอาหารอยู่ตรงนู้นเป็นร้านของคนไทยนะครับ ก็คือ พี่ๆเขา พา พระมาสวดนะครับทำบุญเช้า ก็คือต้อง รอให้พระฉันข้าวเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาทานข้าวหลังพระ นะครับ เพราะว่าเราทานข้าวก่อนพระไม่ได้นะทุกคน อากาศดีมาก ดูเป็ด เดี๋ยวให้ดูเป็ด ดูดิเป็ด อันนี้โบสถ์เก่า เป็ดโบสถ์เก่า
เดี๋ยวค่อยไป ลองเข้าไปถามก่อนดีว่าเราเข้าไป ลอง
นี่ วันนี้วันฮาโลวีนนักเรียนกำลังไปร่วมกิจกรรมฮาโลวีนกัน
ยอดฮาโลวีนเลย ฮาโลวีนพูดดิ
ไปตาหาตาหาผู้สาว
น่ารักอ่ะ เออ ดูดิทุกคนแต่งหน้าเป็นฮาโลวีนน่ารักอ่ะ
เขาจะ ไถขนมจากเราอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เราบอกไม่มีขนมเลย บอกเอาตังค์ก็ได้
<laughs> อันนี้น่าจะเป็น teacher <laughs>
ไป
เลิศ เลิศ คุณครูคือแบบที่สุด
อันนี้จะเป็นแบบว่าเราจะมีในห้องหนึ่งจะมีเด็กพิเศษ
จะมีคนหนึ่ง
จะมีเด็กพิเศษที่ครูต้องตามตลอดอะไรเงี้ยเขาจะไม่เอาไหนเลย
อ๋อ
โอ้โหนี่ก็
เขาจะแบบว่าไม่ทำอะไร
คือตัวควบคุม
เออครูต้องคุมโอ้นี่ไม่ได้
แล้วเขาคือตัวต่อตัวเลยนะพี่ต้องมีครูคนหนึ่งสำหรับคนหนึ่งคนหนึ่งเลย
นี่ดิเขาต้องจับไม้จับ
แต่คือซื้ออะไร
คือ อารมณ์เหมือนแบบถ้าเกิดเรื่องมันเด็ก hyper ป่ะ
อ่า feel
ให้เปิด
hyper อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบพิการ
นั้น hyper
ตั้งใจ
มากอะไรเงี้ยแต่ก็ hyper
พิการใช่
อนาคตตั้งใจ
อืม
ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
อนาคตตั้งใจอ่ะ
แล้วเขาก็จะเอาแบบคนนึงมาประกบ
ถูกครูคุม
เออเดี๋ยวเขาต้องผมนะอยู่ซื้อมาได้
เลย
ครูอย่าพูดเยอะ
เดี๋ยวจับโยนน้ำเลย
<laughs>
ลากจับครูโยนน้ำ
นี่วันนี้เขาขี่ bicycle โอ้ไม่ใช่ใช่ไหมภาษาอังกฤษ
Bicycle.
bicycle ดูซี่เขาปั่นจักรยานใส่สูทใส่อะไรปั่นอื้อหือ
ใช่มาเทศกาลฮาโลวีนพอดี
สุดยอด
You can drive, I can drive.
I can ได้
หรือว่าหรือ you จะมา drive I ก็ได้
<laughs> ยา
<laughs>
ไม่น่าเลย
you มาขี่ I ได้ไหม
ยา คลิปนี้ต้องให้โลกได้เห็น
<laughs>
ว่า
ร้านอะไรนะครับ
กินดีซูชิ
กิน
ที่เราจะเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
ไทยอีสาน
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 <laughs> แบงค์ ลงรถมา
เป็นร้านอาหารครับรีสอร์ท
อยู่คอน อยู่ที่ไหนเป็นอยู่เขตใดของสวีเดน
อยู่ถ้าเกิดเปรียบก็สต็อกโฮล์มแหละนะ
อืม
จะเป็นถ้าเปลี่ยนกับบรอมมาจะอยู่บรอมมา
อ๋อสต็อกโฮล์ม
นัวมากทุกคน
แล้วคืนนี้เราพักที่ไหนครับพี่ยาว
บรอมมาคือที่เขต
ร้านมีแกงขายซูชิ
อยู่ไม่ไกลไม่อยู่ไม่ไกลเมืองมากประมาณ10 นาทีจะจากตัวเมือง
อืม
ไปยัง
ทานนะครับกินได้เลย
ไปกิน
เอากิน
เอามาก่อน
<laughs> ยัมมี นี่อันนี้แปลกใหม่ไม่เคยได้กิน
อืม
ใช่ไหมครับอืมพี่ชอบเลย
ขออนุญาตนะครับ
ต้องมือเท่านั้น
โซยุอะไรนะ
ยูสุ
ยูสุ
เออใช่ไหมครับ โชยุ <laughs> ยูสุส้ม
แล้วก็วาซาบิ
บอกนี่คือส้มบอก
ครับอันนี้ไม่ใช่
ใช่
หมายถึงว่า ยูสุมันคือส้มแต่อันนี้โซยุคืออันซอส อันนี้วาซาบิ
วาซาบิ วาซาบิน่าจะแรง
เขาไม่น่าจะใช้
ให้หมดมันจะขึ้นแบบนี้
จี๊ดจ๊าด ยำมี
ไก่อยู่นอกเมนูนะคะอาจารย์
เป็นแถบเลย
<laughs>
ดังขึ้น
สูตรไหล
สูตรไหล
คืออะไรครับ
สูตรไว้
อันนี้เป็นมากิเอาไปทอด มากิทอดก็คือตัวนี้แต่เป็นสูตรเขา
สูตรเขา
เอามาทอด ทอดกรอบรอบนอก
ไม่มีกล่องทิชชู่ลง
ไม่มีครับ ไม่ใช่ครับ
เต็มเลย
เต็มมือใครในมาลาเบล
สูตรไหลเมื่อกี้
อีกแล้วนะ อีกแล้ว
สูตรไหล คือนะผมลองเลยนะครับ
เดี๋ยวเป็นอันนี้
ไปทอดเหรอ
มันเป็นซูชิเหมือนกัน
ไม่เคยกินอยู่ไทยคือดีแท้ ไม่ยากครับ
ปีที่แล้วพี่เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ๋อเหรอพี่
เปิดได้3 เดือนเอง
ต้นทุนสูงไหมอ่ะ
กรุงเทพ
ต้นทุนสูงไหม
พี่หมดไปตกแต่งด้วยอะไรด้วย เกือบล้าน
มันต้อง PR ใช่ไหมครับ
ต้อง PR
ไปทางไหนก็หูตาย
ได้ทุกอย่างแกเรียนแกเรียน
จะเลื่อน
นี่ yummy yummy
ชุดใหญ่อะ
ว่าจะทำไก่แล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ไหม
ไก่เลยจ้ะ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อ
นี่เป็นเองเอาเลยเดี๋ยว
อ๋อไม่
เอาไป
เอาแล้วนี่นั่งข้างครูเต้ย
พี่ครับมีส่วนเหรอ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่ทานไก่กับหมูใช่ไหมพี่
ฮะ
ไม่ทานไก่กับหมูใช่ไหมครับ
ได้อยู่
ไก่ได้
หนึ่งสอง
อ๋อเหรอ
ไก่ได้
อันนี้เจ้าของร้านใจดีมาก
วันนี้เป็นสปอนเซอร์ให้เราเอานึกว่าเล่นวิดีโอนึกว่าถ่ายวิดีโอ ถึงตอนไหนเนี่ยพี่ แม่ผ่าน อยู่เวสเทอโรสโอเคโอเค
ข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ ไปเก็บเห็ดกัน เก็บเห็ดโคน เฮ้ยหนาวอ่ะ บรรยากาศดีนะทุกคน ตอนแรก มันหนาวประมาณ8 องศา ว่าจะไม่ใส่เสื้ออะไร แต่ก็ต้องใส่เพราะว่าไม่ไหว หนาวมาก เปลี่ยนชุดอีกแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปเก็บเห็ด แค่นี้ก็ยังบ่สู้แล้ว
ตัดใจเรา อู้เจ็บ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 
เออแต่ว่าพอถึงแดดปุ๊บอุ่นปั๊บเลย
ใช่ เอาสองกล้องนะครับ
Hi, how are you? So Sweden.
我们现在他就这样了吗？
I'm sorry, what Sweden นะ
你我人家就转转你所改的一路家。
Oh, yeah.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดอกเขาเฮ้ยไอ้เตย
Hey,
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ก็เราไปเก็บเห็ดกัน
ไป
ไป
เกาะลายสุดที่ คือประเทศสวีเดน
โอ้ยแต่ประเทศนี้สะอาด
มัก
อืม
ให้อยู่
อากาศดีป่ะ
หาเงินยังไงใส่
ออกซิเจนดี เขาให้ เขาปลูกป่า เวลาเขาตัดป่า ลูก พ่อปลูกลูก
บรรยากาศดีมาก เสร็จแล้ว นึกว่าจะได้ไปเก็บเห็ด ใช่ แต่ว่าโบสถ์นี่สวยจริงนะพี่
Give you a hug. So nice meeting you.
อากาศดี แล้ววันปกติถ้าพี่ไม่ได้มากับผมพี่อยู่ไหนครับ เวลา
เวลาปกติก็ อยู่บ้านนอนอยู่บ้าน
เอา feel
ใช่
มันต้องพักผ่อนเนาะเพราะว่าพี่ทำกลางคืน
ใช่พี่ทำกลางคืนตอนนั้นก็กลางคืนเหมือนกัน
แล้วเมื่อคืนพี่ได้ทำไหมครับ
ได้ทำเออไม่ได้ทำ
ดีไม่งั้นโอ้โหเหนื่อยเลย
ทำสิทำสิเลย
ลงวันแล้วพี่ พี่ลงวัน
ชีวิต ก็ต้องสู้ เงินเดือนอารมณ์
อันนี้คือแบบ คือปักหลักอยู่นี่เลยไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้ก็ย้ายกลับมาปักหลักให้ลูกได้เรียนให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดิการ
คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านมากๆสวัสดิการอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ให้เขาสัก20ก่อนอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นพี่คิดว่าจะย้ายกลับเมืองไทย
ลูกพี่มาอยู่นี่ตั้งแต่กี่ขวบครับ
ตั้งแต่3ครับใช่เกิดเมืองไทยเหมือนกันเกิดเมืองไทยเขาเกิดเมืองไทยเลย
สามเลยเหรออ๋อแสดงว่าเขาก็ แสดงว่าเขามาเริ่มหนึ่งอยู่แบบรู้จักคนอยู่นี่เลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ตอนคือเขาจำความอะไรไม่ได้ตอน
อืม
1 ถึง 3 ขวบตอนอยู่เมืองในเขาจำไม่ได้
ไม่ได้
ตอนนั้นรอวีซ่าอยู่ทำตั้งแต่เขาเกิดแล้วก็ ที่รอวีซ่าเขาผ่านกับแฟน
อื ม ไอ้ลูกพี่มาอยู่นี่ปุ๊บพูดอังกฤษได้เลยไหมพี่
ได้ครับส่วนมากคือเขาอ่ะตอนเนี้ยเขาเก่งกว่าแม่เขามาก
แบบมันเป็นแบบ <laughs>
<laughs> เขา
น้องมันซึมซับ
เขาเร็วมากเลยซึมซับเด็กเป็นอะไรที่ซึมซับเร็วมากเลย
อืม อืมสุดยอดนะ
ใช่แล้วเขาตอนนี้เขาได้สามภาษาแบบว่า
สวีดิชเนี่ยเหรอครับอืมอืม
เนียนๆเลยอังกฤษด้วยสวีเดนอังกฤษ สวีเดนจะเป็นประเทศที่ใช้อังกฤษเกือบ50-50เลย
ครับอืม
ใช้อังกฤษได้หมดเพราะว่าเขาเรียนอังกฤษมา
อืม
เขาเสพทุกอย่างเป็นอังกฤษเกือบหมดหนังเพลง
อืม หนังอะไรเงี้ยอืม
เพลงหนังอะไรของเขาก็มีแต่เขาไม่ค่อยมีมากอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนมากเขาจะเสพด้านอเมริกา
อืม
ด้านอังกฤษมาอย่างเงี้ยหนังอะไรจะมาจากนั่นหมด
ดีอะ
ใช่
โชคดี ยอดครับมีลูกก็พามาเรียนแถวนี้
เออ ตามใช่ไหมมานะฮะ
<laughs> มานะครับทุกคน
ชีวิตครอบครัวนี่สบายฮะทำงานอย่างเดียวลูกเรียนฟรี
สบาย <laughs> ลูกไม่ได้เสียค่าเทอมเลยใช่ไหมพี่อืม
ทำ ไม่มีไม่มีอะไรเลยฮะได้ตังค์ด้วยได้ตังค์ต่อเดือนด้วยเดือนละประมาณ3,000
เรามี อืม
บาท
อืมแล้วเราก็
แค่ค่าเลี้ยงลูกเรานะ <laughs> ลูกเลี้ยงตัวเองนะเขาหลวงให้อะไรเงี้ย
โชคดีนะพี่อืม ว่าแต่มาขึ้นทะเบียนอะไรอย่างงี้ให้เขา
ใช่ใช่เขามีแบบ มีเลขประจำตัวอะไรเงี้ยอัปรายแหละ
ส อืม แต่ลูกพี่ก็สัญชาติอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
ที่นี่จะมี สัญชาติครับถือสองสัญชาติครับไทยแล้วก็สวีเดนด้วยที่นี่เขาปล่อยให้ถือสองเลย
สุดยอดอืม สวีเดน
สมมติกลับไทยก็เป็นไทยได้
สุดนะ ดูเสรีดีเนาะพี่เขาแบบไม่แบบปิดกั้น
เสรีเสรีที่นี่ ไม่มีฮะ
อย่า
เป็นประเทศแรกที่สามารถบอกว่าที่สามารถเสรีจริงอ่ะแบบว่าแต่งงานได้อย่างเงี้ยว่าผู้ชายแต่งผู้ชายได้อะไรเงี้ย
อืมพูดอ๋อเขามีนานแล้ว
มีนานแล้วมีนานแล้ว
สุดยอด
เลย
เราจะไม่พูดต่อ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เราจะไม่พูดต่อ
เดี๋ยวพาพี่ยายไปเข้าห้องน้ำตรงไทยเด็ก
<laughs> ขับรถมาจาก นู่นก็ จะมาเข้าป่ากัน เข้าป่าทำอะไรครับคุณเต้ย
เก็บ มัชรูมฮะ
โย่เก็บมัชรูม บ้านเราไปว่าเห็นนะครับเย้
อืมเอาเหรอ
ครับ
พูดมั่ว <laughs> รู้รู้เอาเหรอ
<laughs> มัชรูม แล้วเรามาทำอะไรอ่ะพี่นก เก็บเห็ดเอ๊ะ เหมือนแบบอยู่ในหนังแบบไอ้แวมไพร์เลย อืม หลังจาก เข้าโบสถ์เสร็จแล้วก็มาเข้าป่า ดูทุกคนดูต้นสน อืม เห็ดเบื่อ <laughs> เจอแล้วชิมเลย วันนี้พี่นกอุบลจะพามันพรุ่งนี้ พามาเข้าป่า พามาเก็บเห็ด <laughs> ซึ่งถามว่าอยู่ไทยเก็บไหม
ไม่เคยครับ
<laughs> ไม่เคยเก็บเห็ด
อยู่ไทยมีแต่เขาเก็บมาให้
ซึ่งเขาเก็บมาให้อยู่ไทยไม่เคยเก็บเห็ดเลย
เออเขาเก็บมาให้
มาเก็บที่นี่อะไรฮะ
<laughs> เออมันเป็นจะเป็นสีอะไรอะพี่นก มันเป็นสีอะไรอะพี่
หนุ่มหนุ่ม
ไม่ใช่เห็ด
มอสหมดเลย
เห็ดอันนั้นเนอะ
เป็น
แต่ว่า
อืม
ก็ไม่ค่อยกินกันหรอก
ผมถ่ายคลิปไปนี่ผมสิถึกจับบ่
บอค่ะบอบอ
<laughs> อยู่นี่บ่คืออยู่ไทยเนาะ
บอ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 
อยู่ไทยเขาป้านี่ถึกจับเลย <laughs> เออ
บอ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  ที่สวีเดนเขามีกฎป่าทุกที่ใครเป็นเจ้าของก็ช่างเราเป็น
สาธาเหรอครับ
ประชากรที่นี่เราสามารถเดินได้เข้าได้เราสามารถนอนแคมปิ้งได้
อ๋อ
สิทธิ
อืมสิทธิ
ใช่เขาให้สิทธิของคนสวีเดน
อืม
แต่เราไม่มีสิทธิ์ไปทำลายคือไม่มีสิทธิ์ตัดต้นไม้ไม่มีสิทธิ์ไปไอ้นี่เขาแต่เขาเขียนป้ายห้ามก่อไฟก่อฟืน
อ๋อแค่นี้
เราแค่นั้นค่ะแต่เรามีสิทธิ์ที่จะ
ง่ายๆอืม
ทำได้ ก็กฎสวีเดนอะเนาะ
ครับ ก็สวีเดน
เขาดีอยู่เด้
นี่อย่างสวยนะพี่น่าไทย
อันนี้กรีดยางได้นะฮะ
ไหนนะ เชด
ต้องถ่ายอยู่ข้างหลัง
ครับ
อื่นมาอื่น
บ่
อ๋อมืออื่นเอาไปแล้ว
อื่นยังมาแรง
มื้ออื่นน่ะพ่อกับสาวที่อยากสิกลับไปปฏิบัติหน้าที่
มืออื่น
หาเงินบ่
ตาย
ดีเลย
โอ้คือวุ่นวายแต่หมอนี่
โอ้นี่คือวุ่นวายแต่
อือหือ
วุ่นวายแต่
ชีวิตจับต้นชนปลายไม่ถูก
ไม่ถูกเลย
ตอนนี้อะไรอัดคลิปไปเลยเหรอโอ้ย
เอาคลิปมาเลย <laughs> ไม่พอ
จับต้นชนปลายไม่ถูกตอนนี้ถามว่าวาสนาดีไหมดีแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักต้องใส่เวลาในการ
อืมครับ แก่
บ่มันต้องใส่เวลาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมาพร้อมกัน
ครับ
ตอนนี้มันยังเป็นจิ๊กซอว์อยู่มันยังลอยอยู่บนอากาศอยู่
ครับอืม มันบ่ทันได้ต่อกัน
แม่นมันยังว่าในต่อแต่ถามว่าเส้นทางชีวิตดีไหมดีเพราะว่าเจ้าของเป็นคนคิดดีทำดีสร้างความดี
อืม ครับ
จิตเจตนาดี
ครับ
ทำงานต้องมีหัวหน้าเหมือนกันนะนี่ก็
<laughs> โอ้ยบ่ได้ไปบอกคุณเตยซ้ำ
ต้องเป็นบอสไม่ได้เป็นบอสไม่ได้ตอนนี้
เป็นลูกดอกกันเดี๋ยว
ไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เอ
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่พระคุ้มครอง
อสวยครับ สาธุ
อันนี้เทวดาคุ้มครอง
ของผมไหมครับ
ครับ
ฮะ
ผมได้ไหมครับ
โอ้ยมันต้องเสียหน้าเลยกินน้ำไม่กินก่อน
<laughs> เสียดาย
เอาน้ำไม่กินขวดนึง
ได้อยู่
เดี๋ยวครู่
ตกไฟ
อันนี้ดีดีดี
อันนี้
ดีสาธุ
คือว่า สั่งไปสั่งไปเดี๋ยวชีวิตจะดีแม่พ่อเจ้าของอายุยังน้อยอยู่
สร้างไปเรื่อยๆเนาะ ครับ แต่มันคาราคาซังเนาะ
เอาจริง
บ่แมนคือทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมาไม่หมดมันยัง
อืม
มาเบิดเฮ็ดงานนั่น
รอเวลา
นี่
เฮ็ดเบื้องหลังดีกว่า
ครับเออ
พี่หมอ
เด้อหมอ
อันนี้เส้นหมอเนี่ย
ได้นะครับ
เส้นหมอเนี่ย
เป็นหมอ
เส้นไหว
ขาเบิ้งเขาก็ได้ตกน้ำอะไรตกไฟ
นะทางใด
ทางนี้ครับ
ตกไฟกับใหม่เสร็จแล้วจ้ะ
นี่ FC เขาก็เยอะนะระวังนะ
เออ
วาสนากำลังมา
อืม
กำลังมีคนอุปถัมภ์ ชีวิตคู่ดีคู่ชีวิตดีเด้อ แมนครับเป็นลูกน้องเขาไปก่อนเด้ออย่าเพิ่งเป็น big boss เหมือนกันเป็นลูกน้องเขาไปก่อน เดินตามก่อนเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดชีวิตจะดีอยู่
อืม
หยิบจับอะไรเรื่องการงานดี ถ้าเป็นลูกน้องเขา เรื่องคู่ก็ดี การงานดี แต่บางเทื่อเวลาเจ้าของสิคิดอีหยังจังซี่แบบ ให้เอาโปรเจกต์คนอื่นมาดัดแปลงเอา adapt เอา
อืม
บางเทื่อความคิดเฮามันบ่สมบูรณ์ บางเทื่ออันนี้มีเลข2ที่เจ้าของขาด เพิ่นมีเลข3ที่เจ้าของขาด เอามาร่วมกันเจ้าของสิเป็นคนมีไอเดียดีอยู่
อืม
เอาของคนอื่นมา adapt เอา จะดีแล้วสร้างงานมันจะได้ดีมาก
อ่า
ๆ เลย แล้วก็มีผู้ใหญ่ซอยหนุนอยู่
เลิศ นี่แหละผู้ใหญ่
เขาดูอยู่ แต่เขาว่า
อืม
แต่ว่าผลงานเรายังไม่โดดเด่น
เออตรงคัก
เราต้องสร้างจากหยิบคนอื่นนั่นแหละเอาความคิดเพื่อนๆนี่แหละของเรานี่แหละ
ครับ
บางทีเฮามีแค่หนึ่งเฮาไม่มีสองมีสามมีสี่มันต่อไม่ได้
เปิดใจเนาะจักหน่อยอืม
ใช่ ต้องเปิดฟ้านั่นออกเพื่อที่เอาซุ่มนั่นเข้ามาแล้วก็มากองอีกเทื่อนึงเอามา adapt ใส่กับโปรเจกต์ของเฮาความคิดของเจ้าของดีอยู่ แต่มันยังขาดอยู่ มันยังขาดสองขาดสามขาดสี่มันเลยยังไม่เต็ม10
อืม
นะโอเคไหมครับผม
โอ้ยครบ ครบ5 นาทีได้คลิปหนึ่งพอดี
ผมดูให้ผมหน่อยว่าผม
ครับ ใช่ครับ
ครับอายคิดอาย ทำอะไรแปลก
กำลังจะไปสต็อกโฮล์ม
นี่แฟนของใครแฟนของใครบอกเธอช่วยเบาๆได้ไหมก่อนที่ฉันจะคิดไปไกล เธอแฟนของใครแฟนของ
ถึงแล้วสต็อกโฮล์ม
ดูเป็นระเบียบจริง
ใช่ ดูสะอาดมาก สะอาดตา
ไป
นี่ถังขยะไม่มีเลยนะ ถนนแบบไม่เป็นรอย